สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวทีวีลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 21 เดือน 1 2569นะก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลของเมื่อวานนี้เนาะนะครับ ผลของเมื่อวานนี้ผลออก 41905 ครับ สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะ 41905 41905 นะครับ ก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ 41 แต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่ผิดเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดเข้าหมดนะครับ 1 กับ 0 นะครับ 1 กับ 0 เข้าหมดเลยครับ ตัวเจาะไม่เข้าเนาะ มันไปอยู่ในตำแหน่งข้างหน้านะครับ ไม่มีเลข 9 ไม่มีเลข 5 เนาะ ครับต่อที่ลาวHD ครับลาวHD ผลออก 82031 82031 82031 ก็ถือว่า มาเลข 7 แต่ว่ามาตัวแทนก็คือเลข 1 นะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วเนาะนะครับว่า 7 กับ 1 ให้ระวังนะครับ ก็เอามาจับให้หมด ถ้าจับแล้วมันจะติดชุดนี้นะครับ 17 13 นะครับ เพราะว่าผมจับให้ที่ 73 เนาะนะครับ ส่วน 20 ก็เข้านะ 820 นะครับ 820 820 ก็เข้า 3 ตัวเนาะ แต่ว่าเป็นโต๊ดเนาะรอบนี้นะครับ ถ้าใครวินได้ 3 ตัว ส่วนวิ่งรูดเข้า 2 ตัวเนาะ ได้หมดเลยวิ่ง 1 กับ 8 เนาะ ก็หลุด 7 ตัวเดียว 7 มันเป็น 1 นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ผลออก ลาวสตาร์ผลออก 49318 ครับ 49318 ครับมีไหม ก็เข้าที่เลข 3 วิ่งรูดเนาะนะครับ 39 มีไหมมีเนาะนะครับ ตัวล่างสุดเลยตัวที่ไม่ได้เน้น ชุดนี้นะครับเข้าที่39 3เข้าวิ่งลูดนะครับ9เข้า39เข้าตัวเจาะ493ใครวินเข้า3ตัวไหม ไม่มีเลข9เนาะมีแต่เลข8ซึ่งบนจอนี้ผมดูไม่ชัดเพราะว่าตัวหนังสือไอ เวลามันบังเนาะ ตัวนี้เป็น8เนาะ ก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะครับเข้าวิ่งรูดแล้วก็ตัวเจาะนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ 22 เดือน 1 2569 นะครับ ลาวทีวีนะครับลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับของวันที่ 22 เดือน 1 2569 นะครับ วันนี้ลาวทีวีนะครับเลขเด่น ผมขอเอียงหน่อยเนาะ เลขเด่นผมให้ที่ 0 กับ 1 อันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 0 นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี ส่วนตัวประกบ 3 4 5 นะครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลข 0 ก็จับที่เลข 1 ก็ได้เนาะจะเป็น 1 3 1 4 1 5 นะครับ แต่ 0 ผมจับให้หมดแล้วนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 05 นะครับวันพรุ่งนี้เป็นเลขกำลังวันเป็นเลขสูตรกำลังวันเนาะ ส่วนเลขกำลังวัน ของเขาจริงๆนะครับวันพฤหัสก็มี 5 กับ 7 แล้วก็ตามนี้เนาะ3ตัว 305 นะครับใครจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะ304 303 นะครับ ครับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 5 กับ 6 ผมเน้นที่เลข 5 นะครับ ส่วนตัวเจาะตัวประกบ 792 วันนี้ผมเน้นที่เลข 5 ก็คือ 52 เนาะ 52 คือชุดนี้เนาะ ส่วน 3 ตัว 752 ชุดเดียวครับ ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ถือว่าเข้าตัว วิ่งรูดแล้วก็ตัวเจาะด้วยเนาะนะครับ เรามาตามดูกันต่อนะครับวันที่ 22 จะเข้าไหมจะเดินต่อไหมแนวทาง เรามาดู เลขเด่น วันนี้เลขเด่นได้เลข 5 กับเลข 2 เหมือนกันเนาะ พอ HD ได้ 5 กับ 6 เนาะวันนี้ก็นี่ได้ 5 กับ 2 ลาวสตาร์ ตัวประกบนะครับ 6 7 9 ครับ 6 7 9 วันนี้ก็จับให้ 4 ชุดเหมือนเดิมเนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ผมเน้นไปที่เลข 6 กับเลข 9 นะครับ ตัวประกบ ใครจะเพิ่มเติมเลข 7 เข้าไปด้วยก็ได้เนาะนะครับ หรือว่าจะจับไล่ในชุดตัวประกบเลย 5 6 5 7 5 9 ใครชอบเลข 2 ก็จับที่ 2 6 2 7 2 9 ผมเน้นให้ที่เลข 5 เนาะ แต่ว่าผมก็จับให้อย่างละ 2 ชุดครับ เพราะว่าผมเน้น 6 กับ 9 เลขจะมี 5 กับ 2 ก็ 5 6 5 9 2 6 2 9 ก็มีแค่นี้เนาะ ตัวที่ผมจับ 3 ตัว ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 6 5 9 นะครับ ส่วนนี้เป็นชุดรองแล้วชุดกัน ฉะนั้นแนวทางของผมจะดึงไปที่ เลข 5 9 กับ 2 9 นะครับวันพรุ่งนี้ ชอบมากที่สุดก็คือ 5 9 ส่วนตัวรองก็จะเป็น 2 9 เนาะ แล้วก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 22 เดือน 1 นะครับ 2569 ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ